คำเตือน โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมมา คลิปนี้จะมาแชร์หวยหลักกิโลนะครับผมแต่ก็ ขอเท้าความก่อนนะครับเพราะว่าถ้าใครตามเรื่องหวยของหลักกิโลนะครับจะรู้ว่าเพราะว่ามีจอมปลวกอยู่บนหลักกิโลนะครับซึ่ง งวดที่แล้วที่ผมให้ไป รู้สึกจะไม่ถูกนะครับแต่น่าจะมีคนที่ถูกที่เขาได้เลขตัวอื่นไปนะครับผมซึ่งน่าจะดังมากๆก็ เป็นที่รู้กันว่า ตอนนี้มีคนมา อุ้ม หายไปแล้วนะครับจอมปลวกบนหลักกิโลนะครับผมน่าจะเป็น รู้กันอยู่นะครับน่าจะเป็นคนแถวๆนั้นที่เสียผลประโยชน์นะครับผมหายไปเลยยกไปทั้งขุดออกไปทั้งหมดเลยครับจอมปลวกที่บนหลักกิโล อย่าเสียเวลาดีกว่านะครับผมวันนี้ได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับก็จาก พี่บัวไข่เหมือนเดิมนะครับผมพี่บัวไข่แกจุดธูปแล้วครับแล้วแกก็ ฝันเหมือนเดิมนะครับผมได้มาตัวเดียวนะครับชุดนี้ได้310นะครับ310ถ้ากลับไปก็จะชนกับคลิปก่อนๆที่ ผมให้ไปนะครับก็จะเป็นชนกับ13นะครับที่ให้ไปนะครับผม แล้วก็เลขหลักกิโลชุดนี้ได้งวดนี้ได้มาหลายตัวนะครับผมแล้วก็มีอีกคนนึงนะครับเป็นคนใบ้นะครับผม แกปั่นจักรยานมาจากต่างจังหวัดเลยนะครับผมแกบอกว่าแกฝันว่านางฟ้าของหลักกิโลไปเข้าฝันนะครับให้มาบอกหวยที่มาบอกหวยคนที่มาขอหวยที่หลักกิโลนะครับผมซึ่งให้แปลกมากนะครับให้เป็นเลข6ตัวเลยเหมือนเลขรางวัลลอตเตอรี่เลยนะครับผมแล้วแกเน้นตัวนี้มากเลยนะครับแกเขียนใส่กระดาษมานะครับเพราะว่าแกเป็นคนใบ้นะครับผม แกเขียนมาบอกว่า9 2 3 2 6 8นะครับเป็น6ตัวเหมือนลอตเตอรี่เลยนะครับฟังอีกรอบนะครับ9 2 3 2 6 8นะครับผมแล้วก็ มี3ตัวให้มาเป็นต่างหากเป็น3ตัวเป็นชุดๆ3ตัวด้วยนะครับผมก็มี273นะครับผม273แล้วก็578นะครับ578แล้วก็มี2ตัวด้วยนะครับเห็นว่าน่าจะเน้นเป็นล่างนะครับผมก็คือ57กับ39นะครับ57กับ39นะครับผม แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะครับผม เป็นเขาเรียกเป็นผู้หญิงนะครับที่ สามีเขาเสียไปแล้วนะครับจุดธูปขอเลขนะครับผมแล้วก็ฝันว่าสามีที่ตายไปนะครับมาเข้าฝันให้เลข213นะครับ213ซึ่ง13ก็ชนกับอีกหลายๆเจ้าที่ให้ไปก่อนหน้านี้นะครับผม นะฮะแล้วก็มีอีกคนนะครับอีกคน จุดคนนี้เขาจะจุดธูปเหมือนกับธูป ไอ้ไข่นะครับก็คือจุดธูปที่เป็นธูปหวยนะครับที่มีตัวเลขนะครับแต่ที่แปลกคือปกติธูปพวกนี้นะครับจะมีเลขอยู่แค่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมซึ่งคนนี้เขาแปลกนะครับธูปที่เขาจุดมีเลข2ด้านเลยนะครับผมก็มี056นะครับด้านหนึ่งเป็น056อีกด้านหนึ่งเป็น231นะครับ231ซึ่งก็ชนกับคนที่ สามีตายมาเข้าฝันนะครับแต่เป็นเลขกลับกันนะครับผม231อีกคนหนึ่งก็213นะครับผม ของเลขหลักกิโลก็มีเท่านี้นะครับผมใครชอบตัวไหนรักตัวไหนก็ลองเลือกดูนะครับผม เหมือนเดิมนะครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto นะครับผม ส่วนใครจะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับแต่ยังไงก็ขอให้โชคดีมีลาภกันทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ